สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะจากวันนี้ถึงเดือนเมษายนใครกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ สถานการณ์อาจจะเชื่อมโยงกับคนของคุณแล้วก็แล้วแต่ในอดีตนะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาคม ในเดือนมีนาคมนะคะหมอหาสถานการณ์แล้ว ถ้าใครมาชมคลิปนี้ครั้งแรกก็ไปดูคลิปของใครจะเข้ามาหาคุณ อันนั้นเราจะบอกลักษณะนะคะใครเพื่อนหรือคนเก่าหรืออะไรเราบอกนะ แต่เดือนนี้นะเราบางครั้งอะในทุกเดือนมันไม่จำเป็นจะต้องมีคนใหม่ๆที่เข้ามาหาเราในทุกเดือนถูกไหมคะ เราก็เลยจะมาเปิดว่า ราศีกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยติดต่อสื่อสารคุณเนี่ยหรือปฏิสัมพันธ์กับคุณเนี่ยในความสัมพันธ์นะคะ ทำให้คุณน่ะคิดและรู้สึกอย่างไร คนคนนั้นน่ะเข้ามาเป็นทำสิ่งไหน ให้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะหมอจะอ่านสิ่งนั้นนะเข้าใจตรงกันนะคะ การอ่านพลังงานหมอจะอ่านและแปลตามหน้าไพ่ซึ่งไม่สามารถเกิดขึ้นหรือตรงกับทุกคนเพราะเรายังไม่ได้ดูดวงส่วนตัวเจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ ส่วนใครที่สนใจนะคะที่คิดว่าเวลาหมออัปเดตพลังงานเนี่ยมี energy ที่ตรงกับคุณนะคะและคุณสนใจที่จะปรึกษาหรือดูดวงเพื่อนะคะสถานการณ์อนาคตข้างหน้าของความสัมพันธ์ของคุณและตัว ของคนของคุณและตัวคุณเองนะคะเพื่อเอาคำตอบ อันนั้นคือดูดวงส่วนตัวเก้าร้อยเก้าสิบบาทสามสิบนาทีนะคะ เบอร์บัญชีมีมีพร้อมโอนนะคะเบอร์บัญชีมีบอกแล้วราคามีบอกกฎกติกามีบอกเสร็จเรียบร้อยแล้วแอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ นะวันที่นะคะเป็นแบบตะวันตกนะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านส่วนใครที่คิดว่ายึดถือแบบโหราศาสตร์ไทยแล้วดูคลิปสิบสองราศีของหมอแจนในช่องเนี่ยแล้วมาตรงก็ดูตรงนั้นนะคะ เอาละค่ะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ สมาชิกช่องหรือจะเรียนไพ่ทาโร่สมัครสมาชิกแล้วก็หกสิบห้าบาทคือดูสิทธิพิเศษดูคลิปวิดีโอก่อนใครนะ แล้วก็สมัครสมาชิกช่องนะคะกดสมัครสมาชิกแล้วก็เลื่อนไปที่อ่านไพ่ตรงจริตเดือนละเก้าร้อยอันนั้นเรียนไพ่ทาโร่นะคะคุณจะได้ ดูดวงแบบความรักได้อย่างแม่นยำเอาละค่ะนะมาเริ่มกันเลยนะคะ หมอคิดว่านะคะมันมีการมีการเริ่มต้นใหม่นะอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ เช่นคุณพูดคุยกับใครบางคนนะคะที่มันเป็นในลักษณะของคนที่ร่วมงาน นะคือแบบ โอเคคนนี้เราคุยมาสักพักสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ มองมองเห็นถึงพลังงานของสถานการณ์ของเหมือนมีความโกรธหรือความไม่พอใจกับตัวบุคคลคนนี้ในอดีตนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบไหนล่ะคนที่เข้ามาเนี่ยเลยยังยืดเยื้อเรื้อรังมาถึงช่วงนี้ถึงเดือนเมษายนนะคะ คนที่คบกันแบบไม่เปิดเผยนะคะเช่นผู้ชายคนนี้นะคะคนของคุณเนี่ย ไม่ต้องการที่จะมีแฟนหรือเปิดเผยให้เพื่อนร่วมงานบางครั้งคุณและเขาร่วมงานกัน นะเราแอบคบเราแอบคุยกันนะคะต้องไปดูว่าคุณอยู่ในระดับไหนกับคนคนนั้นนะบางครั้งหมอจะไม่ได้ดีเทลในรายละเอียดแต่ไม่บอกใครนะคบแบบไม่เปิดเผย นะคนคนนี้ก็ยังวนเวียนกลับมาหาคุณนะบางคนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแต่ไม่ได้บอกคนอื่นนะคะเป็นคนร่วมงานนะ ทีนี้สิ่งที่ในอดีตเนี่ยที่ผ่านมานะคะหมอเห็นถึงว่า นะมันมีความไม่พอใจนะของตัวของคุณเองนะเช่น ผู้ชายคนนี้นะอาจจะไม่ต้องการที่จะ อยู่เป็นครอบครัวหรือแต่งงานกับคุณ นะคุณโอเคคุณเข้าใจนะคะอาจจะมีการตกลงกันในตอนแรกๆบางครั้งนะคะบางคนนะคะ อาจจะมีพลังงานแค่หนึ่งพลังงานก็ได้นะคะ อาจจะมีแค่หนึ่งคนว่าคนคนนี้นะ มาคุยกับคุณมาสนใจกับคุณเนี่ยนะคะแบบมี passion ต่อกันเนี่ยนะคะสานความสัมพันธ์ในลักษณะเหมือนแอบชอบกันแอบคบกันหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ บางคนก็คือต่างคนต่างมีคนของตัวเองแล้วนะคะแต่บางคนก็คือกรกฎอาจจะไม่ได้มีคนของตัวเองแล้วก็ผู้ชายคนนี้มีเมียแล้วมีครอบครัวแล้ว อาจเป็นสิ่งนี้ได้นะพิจารณาจาก จากพลังงานตัวตนความเป็นจริงของคุณนะคะหมอไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องเจอสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรเงี้ยหรือว่าไปชอบคนของคนอื่นหรือตัวเองมีแล้วไปชอบกับคนอื่นเหมือนกันอะไรสิ่งเนี้ย พิจารณาความเป็นจริงจากตัวของคุณนะคะกับบริบทคนของคุณนะคะ ทีนี้ในช่วงนี้นะคะ สถานการณ์เนี่ย คุณรู้สึกเหมือนว่า มันแบบ ไม่สามารถมองเห็นถึงอนาคตของความสัมพันธ์ ทั้งสองลักษณะเนี่ยนะคะไม่ว่าจะแอบคบกันร่วมงานไม่ว่าจะมีคนของคนอื่นแล้วหรือต่างคนต่างมีใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่ได้อยาก ไม่ได้อยากรอหรือไม่ได้อยากคุยนะคะกับคนคนนี้นะไม่ได้อยากคุยไม่ได้อยากคบคือคือเราไม่พอใจ ระเบื่อหน่ายเหมือนว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่เปิดเผยเรานะคะถ้าคนคนนั้น ไม่ได้มีคนของตัวเองและเราก็กลับมาโสดหรือเขาก็โสดแต่ผู้ชายคนนี้ไม่ได้คิดซีเรียสจริงจังของความรักความสัมพันธ์กับคุณนะคะเช่นจะคบเป็นแฟนหรือแต่งงานหรือเปิดเผยยังไม่ได้เกิดสถานการณ์นี้ขึ้น มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเหมือนเบื่อหน่าย บางทีนะคะเหมือนแอบคุยแอบแชทหรือแอบมาหากันแต่บางทีช่วงนี้คนคนนี้อาจจะห่างหายจากคุณไปนะคะห่างหาย ในลักษณะว่าไม่มีการพูดคุยไม่มีการติดต่อสื่อสารหรืออาจจะไม่ได้มาเจอไม่ได้มาเจอคุณนะคะเหมือนเหมือนกับอดีตที่ผ่านมานะคะคล้ายๆแบบนั้นมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะเรารอคอยคนคนหนึ่งเนี่ยที่เราพยายามเก็บความรู้สึกไว้นะคะที่ไม่พอใจก็แล้วแต่หรือว่าเราก็รู้แล้วแหละว่าคนนี้ยังไม่ขยับความสัมพันธ์นะคะ คุณต้องรู้ดีว่าสิ่งนี้ คบคนนี้นะคะเรารอคอยที่จะนะ พัฒนาความสัมพันธ์แต่เป็นไปไม่ได้แน่นอนเราต้องรู้ดีนะเราต้องเข้าใจอยู่ว่าเออมันเกิดสถานการณ์อะไรขึ้น นะคุณรู้สึกเหมือนว่ารอด้วยความเจ็บปวดเสียใจและคุณก็รู้สึกว่าความเจ็บปวดเสียใจเนี่ยนะฉันน่ะจะต้องเอามันออกหรือเอามันหลุดออกไป นะอาจจะมีการคิดและก็วางแผนนะแนวใหม่เช่น คุณอาจจะเปิดช้อยเปิดตัวเลือกเปิดทางเลือก แล้วก็ปล่อยกับปล่อยกับสถานการณ์ที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะในปฏิสัมพันธ์กับคนพวกนี้นะคะที่คุณคิดหรือกังวล นะในเดือนมีนาถึงเดือนเมษาเนี่ยนะคะคือคุณอยากปล่อยกับประสบการณ์ที่ไม่ดีนะประสบการณ์ที่ไม่ดีที่แบบว่ายังไงถ้าทักมาถ้าติดต่อมามันก็มันก็สร้างความเบื่อหน่ายอะนะคะสร้างความเบื่อหน่ายไม่ไม่มีความไว้วางใจเป็นความสัมพันธ์ที่แบบแอบซ่อนเป็นความสัมพันธ์ที่เราเจ็บปวดเสียใจ นะเพราะตัวคุณคาดหวังคนที่จะมาแต่งงานหรืออยู่ด้วยกันหรือ support ช่วยเหลือนะคะ สิ่งนั้นนะสิ่งที่คุณคิดหรือคุณคาดหวังแต่ทีนี้คุณไปเจอความสัมพันธ์ที่ลังเลสับสน นะคะไม่แน่ใจแล้วเราก็รับความสัมพันธ์นั้นไว้นะคะในความรู้สึกว่าเออดีกว่า ดีกว่าไม่มีใครคุยดีกว่าไม่มีเอ่อสิ่งนั้นสิ่งนี้นะเออเราก็จะได้ไม่เหงาอะไรสิ่งนี้นะแต่เราไม่ได้คิดถึงจุดประสงค์หลักว่า เราต้องการคบคนที่แบบมา support ช่วยเหลือดูแลหรือจะแต่งงานหรือจะอยู่กินนะคะเอาแบบชัดเจนจริงจังเนี่ยนะคะเราต้อง เราต้องคิดใช่ไหมคะเราต้องคิดหรือว่าเอ๊ะเราต้องการอะไรเนี่ยในเนื้อไพ่มันบอกอยู่แล้วคุณต้องการคนที่มาช่วยเหลือ support ทางด้านการงานการเงินนะการเงินของเราเนี่ยนะยิ่งถ้าเกิดเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเงี้ยเราก็อยากได้ผู้ชายคนหนึ่งที่มาดูแลเรามาปกป้องมาอยู่กับเรามารักเรามาเป็นครอบครัวถูกไหมคะมาดูแล support เนี่ยสิบเหรียญเนี่ยมันก็ขึ้นเรื่องเงินอยู่แล้วล่ะมามีความมั่นคงกับเราแต่อันนี้ความสัมพันธ์ปิดบังซ่อนเร้นไม่กล้าบอกเราว่าเราเป็นแฟน หรือบางกรณีก็คือเราแอบคุยแอบรู้สึกดีแต่นะคนคนนั้นบางครั้งนะถ้าเป็นคนของคนอื่นนะคะเขาก็อาจจะใช้คำพูดว่าเดี๋ยวเขาก็เลิกกับเมียสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วสิ่งเนี้ยไม่เกิดขึ้นสักทีมันเป็นการโกหกหลอกลวงนะคะบางคนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วก็โกหกว่าจะเลิกกับเมียสิ่งนู้นสิ่งนี้ก็โกหกเรื่อยมาขายฝันขายจินตนาการให้เราตอนนี้ตัวคุณหมอคิดว่าคุณอยากหลุดออกจากพฤติกรรมเก่าๆหรือสิ่งเก่าอ่ะในอดีตที่เราเนี่ยยอมยอมอยู่ในสถานการณ์นั้นตอนนี้คุณแบบ ทนด้วยความเจ็บปวดเสียใจคือมันน่าจะสิ้นสุดแล้วล่ะนะคะกับคนที่สวมหน้ากากหรือโกหกเข้าหาเรานะคะคนที่โกหกเราก็พยายามทำไมคะพยายามรอพยายามเชื่อใจพยายามไว้ใจแต่ตอนนี้คุณรู้สึกเหมือนว่า มันเกิดความเบื่อหน่ายนะเบื่อหน่ายไม่อยากเอาแล้วนะคะแล้วคนนั้นก็อาจจะมีพฤติกรรมก็ได้ว่าเขาอาจจะเหินห่างหรือปฏิเสธที่จะนะคบแบบเนี้ยแบบเมื่อก่อนอะไรสิ่งนี้นะคะคือเขาก็แบบปฏิเสธหรือพยายามหลบหลีกนะไม่ไม่พยายามมาหาเราไม่พยายามมาติดต่อสื่อสารอะไรแบบนี้ด้วยได้ด้วย นะคะคือแบบไม่ให้ความสำคัญคุณน่ะนะ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่าอึดอัดและรู้สึกเหมือนว่าไม่ได้รับการเติมเต็มนะทางความรู้สึก นะ มีความเสียใจอยากเดินออกจากสถานการณ์นั้นนะสถานการณ์ที่รอและไม่ได้อะไรสถานการณ์ที่เบื่อหน่ายนะสถานการณ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนมันมีอารมณ์ของความโมโห นะคุณอยากจะหลุดออกจากสิ่งนั้นอะคือคือมันคือมันเบื่อเต็มทีแล้วอะนะคะถ้าพูดถึงในลักษณะเหมือน เหมือนว่ามีกี่คนมีกี่ครั้งอะก็เจ็บปวดเสียใจเช่นถ้าคุณเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวคนนั้นก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่ผู้ชายคนนั้นที่คุณไปเจอก็ไม่อยากมีเมียไม่อยากรับผิดชอบภาระแต่อยากมาหาคุณไหมอยากมาอยากมามีเซ็กกับคุณไหมอยากมีอะไรสิ่งเนี้ยหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะ คุณแบบเบื่อน่ะฉันฉันไม่อยากจะเก็บใครหลายคนที่แบบคุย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 แบบเป็นช้อยเป็นตัวเลือกอ่ะแต่ทุกคนนะ ไม่ได้นำพาที่จะทำให้ฉันน่ะมีแฟนแบบเป็นตัวเป็นตนเลยหรือมีแฟนแบบแต่งงานเป็นจริงเป็นจังอ่ะนำมาซึ่งแต่ความเจ็บปวดเสียใจอะไรสิ่งเนี้ยนะคะแค่แบบ sharing ความสุข sharing เรื่องเซ็กอะไรแค่นั้นอ่ะแต่ไม่ได้คิดเอาเราจริงจังนะ บางทีมันก็อาจจะเป็นการกระทำของเราก็ได้ว่าเราอะยอมรับสถานการณ์นั้นในอดีตใช่หรือเปล่านะคะเราเป็นคนเราเป็นคนทำสิ่งนั้นเองนะคะเรารู้อยู่แล้วว่าการกระทำของคนนี้นะคะเป็นสิ่งเนี้ยสิ่งเนี้ยใช่หรือเปล่านะคะต้องขึ้นอยู่กับตัวเราไพ่เก้าไม้เนี่ยคือถ้าเรารู้สึกว่ามันวุ่นวายสับสนในทุกคนที่เข้ามาคุยมาหาเรามันนำมาซึ่งไม่ใช่ความสุขมันมันนำมาซึ่งไม่ได้เป็นครอบครัวมันนำมาซึ่งความสัมพันธ์ฉาบฉวยความสัมพันธ์ที่ปกปิดซ่อนเร้นนะคะและก็คุณนะอยากจะอยากจะปล่อยนะสิ่งต่างๆเนี่ยออกไปนะเพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองหาสิ่งที่คุณคิดคุณฝันอะไรสิ่งนั้นนะคะหมอหมอมองเห็นสิ่งนั้นนะคือมันเป็นในรูปแบบของความคิดนะความคิดความเบื่อหน่ายนะความเจ็บปวดหรือเสียใจที่ผ่านมานะคะคือแบบเหมือนพลังงานเราแบตเตอรี่หมดเราไม่ได้เอ่อเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เราเคยทำเมื่อก่อนเนี่ยนะคะอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่หรือในมุมมองความคิดว่าถ้าใครบางคนที่เข้ามาแล้วเป็นคนของคนอื่นคุณจะเซโนไปเลยคุณจะไม่รักษามิตรภาพหรือคุยหรือความสัมพันธ์นะคะคนเก่าถ้ามีคนของเขาแล้วถ้าติดต่อมาคุณก็จะไม่เอาคุณก็จะแบบ ตัดสัมพันธ์ไปเลยขี้เกียจมานั่งรักษาความสัมพันธ์แล้วต่อมาคุณก็ใจอ่อนถูกไหมคะและคุณก็เก็บใครหลายคนไว้ไม่ว่าทั้งคนที่ไม่ดีต่อเราแล้วก็กลับมากลับมาเราก็ทำไมคะไม่ได้ความสัมพันธ์ที่ดีสักทีก็วนเวียนแต่กับไอ้พวกเนี้ยนะไอ้พวกที่แบบว่า นะคะความสัมพันธ์ซ่อนเร้นรักตัวเลือกทางเลือกไม่ได้สนใจจะแต่งงานเราก็เก็บมันไว้นะคะด้วยอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้อยู่แหละว่าคุณทำสิ่งนั้นเพื่ออะไรนะคะราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณอาจไปเกี่ยวข้องกับราศีมังกรหรือราศีเมษก็ได้นะคะคนที่แบบว่าคุณไม่สามารถไปควบคุม control ในความสัมพันธ์ได้หรือบางคนนะคะทำตัวหรือทำท่าในลักษณะผู้ชายคนนั้นนะคะคือเหมือนว่าตัวเขาอะวิเศษนะวิเศษวิโสเลอเลิศเพราะคุณให้ความสนใจนะเพราะคุณให้ความสำคัญทั้งทั้งที่บางทีผู้ชายพวกนั้นน่ะนะคะไม่ได้สำคัญอะไรมาก ทั้งหน้าตาทั้งศักยภาพทั้งวุฒิภาวะที่จะปฏิสัมพันธ์ที่จะคบหาที่จะดูแลไม่มีศักยไม่มีศักยภาพตรงนั้นเลยแต่เราทำไมคะรับรับแบบรับความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกด้อยกว่าสิ่งที่เราต้องการอะนะคะจะบอกว่าคนที่เกรดต่ำกว่าความต้องการของเราใช่สมมติเราอยากได้ผู้ชายที่ดูแล take care มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ดูแลปกป้องช่วยเหลือนะคะอยู่กันแบบครอบครัวแต่คุณอะไม่ได้เจอคนแบบนั้นเลยนะคนที่ศักยภาพต่ำกว่ามาตรฐานและคุณก็นะคะเขาเรียกว่า ลดมาตรฐานที่คุณต้องการเนี่ยนะเพื่อให้พวกนี้อยู่ในชีวิตคุณนะคะถึงเวลาหรือยังที่คุณจะคิดสิ่งใหม่นะคิดสิ่งใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างเพื่อไม่ให้คุณอยู่กับความเสียใจเบื่อหน่ายผิดหวังนะคะคนหักหลังแทงข้างหลังนะเอาละค่ะนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ นะใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามานะคะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ